สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีจ้า
อยู่กับผมมิสเตอร์นนท์แล้วก็อานะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมากินปลาเผากับ
หอยขม
หอยขมนะคุณผู้ชมซึ่ง
ตัวใหญ่
กี่กิโลเนี่ยซื้อมาเนี่ย
ๆสามโล
อือหือมา วันนี้คือไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชม คือกว่าจะจัดกล้องกว่าจะทำอะไรคือนานมาก
คือนั่งรอนานแล้วอ่ะ
นานจริงคุณผู้ชมคลิปเนี้ย
เอาหอยก่อนแล้วกัน
ใช่คือวันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวันเกิด วันเกิดอาคุณผู้ชม ก็เลยแบบจัดของใหญ่สักหน่อย
อะไรวะใหญ่
นี่ไงปลา
อ๋อเหรอ
ตัวนี้กี่กิโลนะ
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
พี่ไม่รู้ว่ายายซื้อ
ต่อ <laughs> มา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 เอาหอยกันเลยผมอะ อืม
อืมสุดยอดอ่ะ
โอ้ อืม อืม
เนาะ
เหมือนหอยเชอรี่
อืม
เหมือนเปรียบเลย ปลาตัวใหญ่ต้องกินแบบอลังการ <laughs> อืม อุ้ยเนื้อมันแน่นยังไง
หางอะ
คุณผู้ชม โอ้ มา ประเดิมประเดิมประเดิม อืม อืม
ไงน้ำจิ้มอ่ะอาตำเองนะ
เด็ด โอ้ยก็เลย
เออ อืม
อืม
เป็นไง
น้ำจิ้มเด็ดมาก
มันใช่เลยใช่ไหม
มันเด็ดมาก หน้าผมอาจจะแบบมันๆหน่อยนะคุณผู้ชมซึ่ง ว่าตอนบ่ายเนี่ยเราประกอบโต๊ะประกอบเก้าอี้กัน
ประกอบชิงช้า
ชิงช้าสิใช่ประกอบชิงช้า มาครับคุณผู้ชมวันนี้มาดึกๆหน่อย
อืม
หอยขมหอยขมหอยขม ทำไมเขาถึงเรียกว่าหอยขมอ่ะ
น้าก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อืมคุณผู้ชมอยากรู้เชื่อผมดิ
ไม่ต้องถาม
เขาอยากรู้อ่ะมันเกิด
ให้ทายดีกว่า
อ่าให้ทาย
อืม
คอมเมนต์มาคุณผู้ชม
ว่าอา
หน้าหน้าอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่
อืม
<laughs> ยี่สิบแบบยี่สิบห้าบวกอ่ะ
มึงพูดดีๆนะ
<laughs> เอ้า เราเราต้องยอมรับไง
พูดดีๆนะ
ยี่สิบห้าบวกคุณผู้ชมคอมเมนต์มาครับ
ให้ให้ทายว่าอาอายุเท่าไหร่อ่ะ
ได้ให้ทายมาคุณผู้ชม
แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวผมไม่เฉลย
อือหือ
กินปลาหน่อยเหอะกินหน่อย เนื้อปลา มันไม่ค่อยสุกไหมเนี่ย มันตัวใหญ่เนาะ
มันตัวใหญ่มันย่างแบบยากมากอ่ะ
ขนาดย่างนานแล้วนะคุณผู้ชม สุกช้าช้า เลอะเทอะแน่เลยคลิปเนี่ย <laughs> ผมจะจำแล้วนะ
อืม
กินน้ำจิ้มแบบเปลืองๆอ่ะ
ตั้งดีนะเว้ย
อืม
มันใช่เลยนะ
สุดจึงปลา
แบบสดๆอ่ะอาไปเอาอ่ะ
ใช่
ตรงเนี้ย
คือมานี่ยังดิ้นอยู่เลยนะ
เขื่อนลำตะคอง
อืม
เขาขาย โลละ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ
อืม เดี๋ยวผมจะกลับอุตรดิตถ์แล้วคุณผู้ชม โรงเรียนมันจะเปิดแล้ว
ใครมารับวะ
ยายยาย ยายมารับจากอุตรดิตถ์เลย
รถอะไรมารับวะ
เหมารถตู้มาเลย
จะให้อาไปละไปส่งก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าอาต้องทำงาน
ทำงาน ใช่
จะให้ขึ้นรถไปเองก็กลัวเขาจะมาฉุดเอาหลาน
โอ้โห ผมเป็นผู้ชายไหม
เอาเหรอ
มันก็ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นน่ะ อืม
ก็ไม่รู้นะตอนเด็กๆก็คิดแต่ว่าจะเป็นนะเนาะ
ไม่ใช่ เนี่ยดูยังไงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เนาะ
อืม ถามคุณผู้ชมดิ
ทำไทย หรือว่า
เรากินปลาเปลืองมากเลยเนี่ย
หนูเป็นผู้
สมัครให้
หนูเป็นผู้ชายทั้งแท่งค่ะ
สมัครอย่าง
เนาะ
ส่งไปประเทศนอก
ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคุณผู้ชม
มันเพราะว่ามันตัวใหญ่มากย่างยากมาก
มันตัวใหญ่ ย่างเป็นชั่วโมงยังไม่สุกหมดอ่ะคิดเอา
อืม ตอนแรกอาจจะถ่ายตั้งแต่ตอนที่แบบ
เย็นๆแล้วคุณผู้ชมแต่มันไม่สุก
อืม
ส่งไปนอก
ดึกๆหน่อย แล้วก็เหงื่อแตกด้วยวันนี้
มันติด ดีใจ
คำนี้ตีไปกี่บาท
ก
ถ้าคิดเป็นช็อตเนาะ
เออช็อต
ช็อตละเท่าไหร่ดีฮะ
สิบบาท
โอ้ถูกเกิน
ลองลองดูกัน
อืม อืม
เป็นไง
สุดยอดอ่ะ
คือมันนี่แสงอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนเนาะ มันก็อาจจะมืดมืดข้างหลังหน่อย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดถ่ายตอนที่ว่ามันยังสว่างนะจะให้ดูบรรยากาศที่นี่นะสุดยอดแหละตรงที่อาอยู่อ่ะ
ดีมากคุณผู้ชม แล้วคือมันแบบมันเงียบตอนกลางวันมันเงียบมาก
อ๋อไปเกิด
เด็ดจริง
เกิดอยู่ที่
คือพอเย็นมาปุ๊บนี่คือเงียบเลยไม่มีเสียงรถเลย
บานอะไรกรุงเทพ พ่อเอา
ไม่ได้เสียงนกเสียงกา <laughs> ตอนเย็น
ลง ฉลองกรุงเอาใบเกิด นามสกุล
ผักมันกินแหละ ผักอ่ะ
ของพ่อมัน
กินกินดิ
เกิดแล้วมีพ่อไม่
จะไม่พอด้วยซ้ำมาอากิน
หอยก็กินยากเหลือเกิน
ตอนนี้มันแพง
ผมขอแคะหน่อย
ปลา ปลาเนี่ยแบบ
ยิ่งในปืนเขาบอก
ปลาสุดจริงคุณผู้ชมหวานมากเนื้อปลา
เจ็ดแปด
น่าลองเอาไปทำซาชิมินะ
อุ้ยกิน ลำบากนะ
เออทำไมอ่ะ
จะทนไหวหรือ
กินได้ผมกินได้ปกติก็กินพวกแจ่วอะไรอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ปลานิลนะมันคาวมากเลยนะ
เราก็ทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยดิ ใช่ไหมล่ะ
สั่งให้มันทำก็ได้ มันจะเอาเท่าไหร่
โอ้โห
ไม้ต้องต้องต้องหาไม้
อานี่แบบชอบใช้มืออะ
ไม้ลังมันนะ
ทำไมอ่ะ มันง่ายกว่า
ช้อนมันอืม
ล่างมัน
ช้อนมันใช้ยากคุณผู้ชม
วาง
เป็นไม้
หอยนี่เอามาก็กินไม่หมดเนี่ย
เลย
มันต้องกินแบบเต็มปากเต็มคำแบบ อืมอย่างเงี้ย
เคยมีอยู่
อือหืออือหือ
เงี้ย เงี้ยอืม
ของพ่อแล้ว
จะสุดใช่ไหม
อืม
ปั๊มไม่ไหวไง
ถ้ากินอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยมันต้องกินแบบนี้
ใช่ เหมือนกินส้มตำอ่ะคุณผู้ชม
ผมปั๊มเบา
เราก็ต้องแบบ
หัก
จะมามัวเอาช้อนแบบ
ใช้มือ
ขาย
มันเสียเวลา
ตัก นู่นนี่นั่นโอ้ย
โอ้นั่นร่มมันไม่ได้หรอก
มันไม่สะใจเลย
ขอแบบสุดๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะกลับอุตรดิตถ์แล้ว
อืม อือหือ
เดี๋ยวอาคิดถึงแย่ไงนานๆทีมาเนาะ
สอยลง ราคา
ใช่
ลงหมดเลย
นี่ถ้าสุดจริงต้องแบบนี้
เรื่องมันหล่นเอง
ไปกี่ตัวแล้วน่ะ
ต้นเอง
ห้าตัว
อือหือ
สอยตามกิ่งตามก้าน
เราก้าน
โอ้ยเอามะนาวด้วย
นั้นพ่อจะสอยทำไมกลัวมาหา
เธอเคี้ยวแล้วไม่ใช่เหรอกับพี่เกมอ่ะ
ใช่
โอ้
จี๊ดจ๊าดมาก
ที่ว่าพ่อทำไว้ผมสอย
อือหือ
เหงื่อแตกพัก
อืม
ต้องต้องหลบให้ดีมันลงมาหาเราลองดูให้ดี พอลงหาแล้วเราปล่อยไม้เลยแล้วก็ผลักลูกมันออก ต้องดูให้ดี
หอยตัวใหญ่
ต้องปล่อยไม้เลย
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย
เอามาทลายมันเสร็จลูก มันบอกกินน้ำแต่
เนี่ยโอ้โหแบบ
เนื้อกินไม่ได้ ให้มัน
ตามจริงแล้วมันต้องจูบกิน
เดี๋ยวเปรี้ยว
แต่เราไม่ได้แกะฝาไง
พ่อไปบงไปพ่อไว้ดูมันจะงอกเดี๋ยวจะเอาไปอีก
เดิน
ไอ้จุ๊บน่ะ
ต้อง
อืม
คือมันต้องแกะฝาแล้วก็ฟัน
ต้องปล่อยไว้กับดินเลย
ต้องต้องสับก่อน
ตูดถ้าฟันถ้าไม่ฟันตูดอะมันจุ๊บไม่
ใช่ มันดูดไม่ออก
น้ำสับไม่ออก
ได้
ลมมันติด
น้ำปูนออก
มันไม่ออก
เราเอาไปแช่น้ำให้น้ำมันเข้า
มันไม่มีรูระบาย
แช่น้ำเราเอาไป
บางทีปล่อยไว้บางทีคนที่พอ
ถ้ามันมีรูระบายตรงตูดมันก็จุ๊บ
ปล่อยธรรมชาติมันก็ขึ้น
ปล่อยธรรมชาติ
อย่างเงี้ยมันก็ออก
ขึ้นนะครับ
อืม
มันช้า
แต่อันนี้เราก็ต้องจิ้มเอาเนาะ
ต้องต้องต้องทำอย่างนั้นให้น้ำมันเข้า
อ่า เขารีบด้วยแหละวันนี้
ลูกพี่แกครับ
รีบมาก
อยากกินก็ต้องพยายาม
เพราะกิ่งมันน้ำในข้างในมันจะแห้ง
ปล่อยทิ้งไว้
ทีละตัวสับทีละตัว
จมดินอยู่ขึ้นขึ้นขึ้นตัดฟันทิ้งหมด
ขอโทษจริงๆนะคุณผู้ชมซึ่งปลาไม่ค่อยสุก
ปล่อยจนแห้ง
<laughs> ผมก็เลยต้องแคะเอาหน่อย
เอาไปเลยครับอ่ะ ก่อนต้นมันไม่สูง
มันตัวใหญ่มาก
มันเกือบจะเป็นซาซิมิแล้วแหละ
มากครับ
ใช่มันเกือบแล้วแหละ
อืม
คือผมรีบจริงๆวันเนี้ย
ไม่นึกว่าจะเกิดอย่างนี้หรอก
ปลูกแล้ว
คือเราประกอบอันนี้ไงประกอบ
บอก บอกวิธีทำเขาแล้วนะ
ไอ้ชิงช้าแล้วก็มาย่างมาทำของกินอีก
เอา ผ้าอ้อมปอกมันออกให้หมดตัดออกแล้วเอาเกลือโรยตรงตรงง่ามตรงกิ่งมัน
ดึกพอดีอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มาครับ อืม อืม
สิบห้าวันเศรษฐี
อร่อยนะ
มันจะโตข้างออก
เอาเลย
ไม่ให้มันสูง แล้วก็โน้มโน้มกิ่งมันออกเรื่อย
เวลาตัดหญ้า
อืม
ๆแล้วเก็บไว้ ลูกนี้
ดูเหมือนอันนี้จะไม่ค่อยสุกด้วย
ใครมาสั่งทำแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
ขนาดไหน
เวลานั้นเราแค่มาประกอบ
อือหือ
เลอะเทอะหน่อยนะคุณผู้ชม
เราขายให้มันสัก
สุดจัด
สี่ท่อนไม่สักท่อนขนาดนี้มันเสียไม่หน่อยสี่ท่อน
อือหือ
อืม
เสียงซดน้ำจิ้มอายนี่ยอมเลยยอมยอม
หกท่อน
เอายอม
อืม
เอาเถอะหลาน
เราหาซื้อ
อือหือ
เจ้าที่ขายถูกเราก็ซื้อ
จุ๊บนิ้วด้วย
มันแพงเราก็มาซื้อ
กินหอยจุ๊บมันก็ต้องจุ๊บนิ้วอะเนาะ
ล้างมือแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องว่าสกปรกนะล้างมือแล้ว
ล้างใครจะไม่ล้าง อาล้างหมดเย็นแล้วก็เย็นแล้ว เพราะว่า ทุกอย่างอะที่อยู่บนเนี่ยอาเป็นคนทำ
สะอาด สะอาด
อาก็ต้องล้างอยู่นั่นแหละ
ใช่ แต่ปลายังเลือดแบบ
อ๋ออันนี้มันย่างยังไงมันก็ย่างไม่สุกเพราะว่ามันใหญ่มาก
ตอนนี้ยังไม่ได้
ห้าโลถึงไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ยังไม่ได้
น่าจะ
ถอดเลย
ไม่ถึงหรอก
ประมาณ
เมื่อวาน
สามโลครึ่ง
ถอดสามทุ่ม ถอดไอ้
โอ้โห
ชิงช้า
อืม
เป็นไงสุดยอด เดี๋ยวไปกินกันต่อ เราต้องไปย่างปลาด้วย
อืม
ขอโทษจริงๆคุณผู้ชมปลาไม่สุก สุกนิดนึงสุกตรงหาง
เดี๋ยวต้องเอาไปย่างใหม่อีกรอบนึง
ใช่ ซดน้ำจิ้มให้ดูหน่อยดิ
ถ้ามันขึ้นจมูกทำไงวะ
เอา อันนี้ไม่ใช่ไอเดียผมนะไอเดียอานะเอาดิ
ก็ขายไป รถหกล้อสาม
ไม่แรงเลยอ่ะโอ้
ไม่กล้า
ไม่แรงเลยอ่ะโอ้ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ไม้ทำเฟอร์นิเจอร์
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปย่างปลาต่อคุณผู้ชมไม่สุกเยอะเลยเกือบครึ่งตัวไปละ